นอกจากการทำงานเพลงของตัวเองแล้วเหล่า Thestar8 ยังได้มีเวลาไปศึกษาและร่วมชมงานของรุ่นพี่ด้วย นั่นก็คือการไปชมละครเวทีผีสี่มิติ เรื่องเล่าคืนเฝ้าผี ที่โรงละครเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์
โอ้ยพี่แทนนี่พี่เคยคิดจะปรึกษาคนอื่นเขาบ้างไหมว่าเขาอยากนอนที่นี่กันหรือเปล่าอ่ะ
มึงก็เห็นอยู่ว่าดาวก็อยู่ที่นี่คนเดียวญาติก็ไม่มีมึงใจดำแล้วก็นอนเฝ้าฝนคนเดียวหรือไงวะ
กูไม่เข้าใจเลยว่ะทำไมดาวเขาไม่ยอมบอกเราเลยวะว่าฝนตายยังไงอะ
มันมีอะไรเพิ่มเติมกว่าที่เคยดูครับ คือเหมือนกับว่าผมดูตอนซ้อมมาแล้วรอบหนึ่งแล้วถือตอนซ้อมมันก็จะแบบซ้อมยังไม่ได้มีเทคนิคอะไรมาก อันนั้นก็น่ากลัวแล้วมาดูอันนี้มันเหมือนกับมีเทคนิคอะไรเยอะมาก แล้วก็มีอะไรที่แบบไม่ได้เห็นในตอนซ้อมครับ ก็มีแบบ มีอะไรที่โผล่ออกมาในแบบที่ตอนซ้อมไม่มีแล้วมันโผล่ออกมาโดยที่ทุกคนตกใจมากอะไรเงี้ยครับ
สนุกครับเพราะว่าด้วยหนึ่งใช่ป่ะครับพอเราดูซ้อมแล้วพอเรามาดูจริงเนี่ยมันจะแตกต่าง อย่างตอนที่เขา มีไฟฉายอะไรเงี้ยเหมือนพอเขาสอดส่องไปทั่วๆเนี่ยเหมือนทุกคนได้มีส่วนร่วมเข้าอยู่ในฉาก แล้วก็มันให้ความรู้สึกเสมือนจริงมาก เพราะว่า พอเขาส่องไปทางซ้ายเนี่ยเขาสอดไปเราก็จะหันไปมองคนทางซ้ายหมดเลยเขาหันไปทางขวาเราก็จะไปทางขวา ซึ่งแล้วเราก็จะเห็นแบบเป็นฝุ่นๆเหมือนแบบ แบบว่าเฮ้ย ดูเขามันให้ความรู้สึกได้ส่วนร่วมกับเขาจริง ๆ แล้วก็ไม่ว่าฉากอะไรต่างๆ อย่างเงี้ยแบบมัน ก็ตกใจแล้วก็พูดเฮ้ย พูดออกมา <laughs> พูดคำไม่ค่อยดีออกมา <laughs> แบบตกใจคำอุปทานของเรา
เออ น้องจ๊ะ น้องใจเย็นๆก่อนนะจ๊ะขนาด Club Friday เนี่ยเขายังต้องบิ้วก่อนเลยนะถึงจะร้องไห้ได้ อันนี้มาถึงแล้วมาร้องไห้เลยเนี่ยเดี๋ยวพี่อ้อยพี่ฉอจะเสียใจเอานะ <laughs> เอา เล่นเงียบใส่ซะงั้น
คือตอนดูตอนรอบซ้อมก็กลัวก็ตกใจ แต่ว่าอันนี้คือมันด้วยบรรยากาศของคนข้างๆด้วยอะไรเงี้ยครับ คือคนข้างๆก็สะดุ้งด้วย ผมก็โอ้ไปด้วยอะไรเงี้ยครับ พี่แคน <laughs> พอบรรยากาศเริ่มบิวพี่แคนก็เริ่มแบบ เริ่มพลิกตัว เริ่มแบบหาพวกอะไรเงี้ย
ชิวๆครับ <laughs> ก็น่ากลัวครับน่ากลัวตกใจ
พี่แคนเยอะครับ มือเอื้อออกหมดเลย
อ้าวน้องขิมคนเดิมนี่เองอ่ะ แหมต่อสายไว้ไว
คือเรื่องนี้เคยเห็นแต่ใน YouTube จากปีแล้วแต่ว่ายังไม่เคยดูจริงๆอะไรเงี้ยบรรยากาศจริงผมว่ายิ่งกว่าที่ดูในทีวีเยอะเพราะว่าตอนนั้นผมดูผมก็กลัวละขนาดผมจำบทที่เขาพูดได้แล้วนะใน YouTube ตอนนั้นอะที่เขามาเจอจริงเออน่ากลัวกว่าเพราะว่ามันจะกังวล ว่า เขาจะหลอกอะไรเรา
อยู่ที่ไหนจ๊ะ
ผมจะเป็นคนที่ดูหนังผีแล้ว action เยอะอะที่จริงผมไม่ได้อยาก action เยอะเลยผมก็อยากจะอยู่นิ่งๆอย่างนั้นแหละแต่ว่าเวลามันตกใจมันจะเหมือนกับมือไม้จะแบบเฮ้ยเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยใช่ซึ่งก่อนจะเล่นผมก็บอกพี่ข้างหน้าว่าผมขอโทษนะถ้าเกิดผมถีบเก้าอี้อะไรเงี้ยเพราะว่าตอนดูหนังโรงหนังดูหนังผีผมเคยถีบเขาแล้วจริงๆไม่ถีบเมื่อกี้ผมพยายามเก็บเท้าไว้เอามืออย่างเดียวอะไรเงี้ย ตกใจครับไหนช็อต
ก็สนุกค่ะ หนูไอ้นี่ไงคะเคยมาดูตอนซ้อมแล้ว ก็เลยแบบแต่ไอตอนซ้อมมาตกใจมากค่ะมีกรี๊ดตอนที่แบบว่า แบบเสียงดังๆอย่างเงี้ยค่ะมันอารมณ์บิ้วใหญ่เขาก็แบบมีกลิ่นมีเสียงมีแบบ คนเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ สนุกค่ะแล้วก็ น่ากลัวค่ะ
ทุกคนได้ยินเหมือนไอใช่ปะ
ชัดเป๊ะ
ครับก็ปกติเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบดูหนังผีครับแต่พอเห็นเพื่อนๆมาดูกันก็มาดู กลัวไหมก็ มีกลัวอยู่บ้างครับแต่ละฉากมันมีหลายฉากที่แบบ มันตื่นเต้นมันดูแบบ อยากจะอุดหูอยากจะแบบ ไม่มองหลับตาแต่ว่า มันก็อดไม่ได้ครับมันจะเป็นจังหวะที่เงียบๆแบบโอ้โหกลัวเลยมันจะเสียงมาเมื่อไหร่ตึงๆสุดยอดเลยแบบดีจริงครับเป็นละครเวที <laughs> ผีที่ดูครั้งแรกในชีวิตครับไม่เคยดูที่ไหนมาก่อนปกติไปเที่ยวสวนสนุกอะไรเงี้ยจะเข้าบ้านผีสิงฮะอันนั้นมันก็กลัวอีกแบบหนึ่งแต่มันรู้ว่ามันมีทางออกไงอันนี้แบบเราก็นั่งอยู่ไปไหนไม่ได้
ผมว่าพวกเราหยุดทะเลาะกันนะครับ และพวกเราอ่ะ มาเป็นเพื่อนกันนะครับ
เฮ้ย ก็ได้ เห็นว่าเธอหล่อเนี่ยเลยยอม
ด้วยสิ่งหนึ่งคนจะคิดว่า ก็อาจจะเป็นเหมือนเรื่องผีทั่วไปอะไรเงี้ยแต่จริงๆต้องบอกว่ามันมีหลายอารมณ์มีหลายแบบแล้วก็ทุกอย่างไม่ได้เป็นเหมือนที่คิดไว้
มันครบรสดีครับคือมีทั้งความสนุกความตื่นเต้น แล้วก็ตลกขำขันอะไรเงี้ยครับซึ่งมันค่อยๆมันจะทำให้เรารู้สึกมันค่อยๆผ่อนอารมณ์ไปได้คือมันไม่ได้น่ากลัวซะทีเดียวขนาดนั้นเลยครับแต่มันจะมีช่วงได้พักหายใจช่วงให้เราได้หัวเราะบ้างคือ บางคนอาจจะแบบกลัวผีจะไม่กล้าดูอะไรเงี้ยแต่คือจริงๆแล้วมันก็มีช่วงให้เราได้สนุกสนานกับมันได้
อุ้ยตายหลอกแบบบ้านผีสิงอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อ่ะ
ตัวเองเขากลัวตัวเองต้องช่วยเขาด้วยนะถ้าตัวเองไม่ช่วยเขาเขาก็ไม่รู้ว่าเขาอยู่กับใครนะจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
อีต้น มึงกลัวผีปลอมๆด้วยเหรอ
แต่ในนี้มีผีจริงๆนะครับ
เมื่อกี้มึงพูดว่าไงนะ
ในห้องน้ำนี้ มีผีจริงๆครับ
อยากจะบอกว่าถ้าเวลาจองตั๋วไปนั่งหน้านะ <laughs> หนูเชื่อว่าทุกคนต้องตกใจค่ะ
ทั้งตลกทั้งน่ากลัวสุดยอดมากครับเรื่องนี้
ใช่ครับละครบิวมากเพราะว่าสังเกตจากการที่เขาฉายไฟ ชอบ ตอนไฟฉายครับฉายปุ๊บสักพักเอาละฉายมาที่คนดูละ เฮ้ยฉายมาทำไมที่คนดูวะ <laughs> ฉายมาทำไมที่คนดูเหมือนกับว่า จะมีผมก็คิดว่าจะมีผีโผล่ขึ้นมาตรงคนดูหรือเปล่าอะไรเงี้ยหลอกให้กลัว <laughs> อะไรอย่างเงี้ยใช่
2 เดือนผ่านไป ป้าแม่บ้านเปิดประตูเพื่อทำความสะอาด ในห้องมีแต่กลิ่นเหม็นเน่า ตอนแรกก็คิดว่าเป็นกลิ่นหนูตาย แต่พอมองมาที่ประตูบานนั้นป้าแกก็เห็นอะไรบางอย่าง
ชอบความที่เขาหลอกเราเพราะว่าปกติเราจะเดาว่า เวลาดูหนังผีเยอะๆใช่ไหมฮะเดาปุ๊บเงียบปุ๊บจะมาละ ส่องมาทางเนี้ยจะเจออย่างนี้แต่ว่าไอ้นี่ไม่เจอหลายชั้นซึ่งเราก็เดาจะไม่ถูกแต่เราจะเล่นอะไรอะไรเงี้ยน่ากลัวหลายช็อตมากหลายเรื่อง
พี่เซนอยากจะบอกว่าเขาถ้าเทียบกันบทนี้ผมว่าเป็นบทที่เล่นยากมาก เพราะว่า คล้ายๆกับบทของพี่ฟอยครับคือเขาเองแทบจะเป็นคนดำเนินเรื่องทั้งหมดเลยของในตอนของเขาซึ่ง อารมณ์ของเขาในฉากนี้ครับมันไม่ได้มีแค่ไม่ใช่เป็นแค่เส้นเรื่องแบบนี้แต่มันมีขึ้นมีลงมีแบบปรับไปเป็นโหมด น่ากลัวสุดโหมดเศร้าสุดโหมดเหงาโหมดคือเขาปรับได้ทุกโหมดแล้วเขาปรับได้แบบเร็วปุ๊บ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 เร็วมากซึ่งเก่งมาก
นักศึกษาคนนั้น พยายามกินทุกอย่างที่พอจะหาได้ในห้องน้ำนี้ เขากินกระดาษทิชชู่ กินสบู่ กินน้ำในถังจนหมด เขากินแม้กระทั่งหนู
เวลาเขาเล่นกราฟเขาจะแบบเหมือนจะเป็นเด็ก นิ่มๆแล้วสักพักก็มาเป็นอีกคนหนึ่งหรือแบบพอเป็นอีกคนหนึ่งแล้วกลับมานิ่มอีกแล้วอะไรเงี้ยครับเขาเปลี่ยนตัวเองตลอดเวลาเหมือนสิ่งที่เขาเล่นเนี่ยไม่ใช่คนคนเดียวเขาต้องเล่นเป็นแบบ3-4 คนหรือมากกว่านั้นด้วยซ้ำไปเพราะว่า เขามีอารมณ์เยอะแยะมากมายที่เขาต้องแบบแสดงออกมาให้คนได้รับรู้อะไรเงี้ย
เล่าจนกลัวไปเลยเล่นคนเดียวแล้วกลัว
แล้วถ้าตอนนั้นในตอนนั้นเขาเล่าไม่น่ากลัวปุ๊บคนดูก็จะไม่กลัวเหมือนกันไงค่ะเขาก็ต้องเล่าให้คนนั้นกลัวเพื่อที่จะส่งอารมณ์ให้อีกคนนึงด้วยคนอีกคนนึงจะได้แบบพอรับแล้วปุ๊บก็จะได้แบบกลัวไงค่ะ
สิงโตจะแบบ คือจากที่เราดูสี่แผ่นดินมาอะไรเงี้ยอันนั้นจะเป็นบทที่เขาจะแบบเป็นคนอ้อนๆขี้อ้อนเล่นๆแต่อันนี้มันดูเป็นผู้ใหญ่ดูเป็นแบบ เป็นผู้ใหญ่มากๆแล้วพอถึงเวลาที่เขาระเบิดอารมณ์อะไรเงี้ยครับตอนฉากท้ายๆโหเขาทำได้แบบถึงมากเขาเล่นได้แบบ ถึงมากคือ เล่นจนผมกลัวคอพังกันครับคือเขาระเบิดออกมาแล้วรู้สึกแบบโหมันส่งมาถึงเราได้
นี่ทุกคนเป็นอะไรกันไปหมดครับเนี่ย แฟนผมตายทั้งคนทำไมอาจารย์เล่าเรื่องผีไร้สาระนี่อยู่ได้
นี่เธอก็ยังไม่เชื่ออยู่ดีใช่ไหมว่าผีมีจริง
ไม่เชื่ออย่างแน่นอนครับ คนตาย ก็คือคนที่หลับไปไม่มีวันตื่นขึ้นมาเหมือนกับฝนนี่ไง
หนูเคยได้ไปนั่งดูพวกพี่เขาข้างหน้า แล้วหนูเห็นทุกๆครั้งแม้จะเป็นรอบซ้อมรอบอะไรเขาก็แบบร้องไห้ คือแบบเขาเล่นจริงอะค่ะ เล่นจริงตลอดแล้วก็แบบ หนูก็รู้ว่าครั้งแสดงว่าเขาแบบต้องส่งอารมณ์ใหญ่มากถึงคนจะได้รับอะค่ะ แล้วฉากที่หนูชอบที่สุดคือฉากของพี่ฟอย
พวกเขาพาหนูมา หนูไม่อยากมาเลย หนูอยู่ที่วัด มา3 วันแล้ว
วัดภาษาวัน
เฮ้ย น้องขิมจ้าแหม ไม่ทราบว่าหมาที่วัดพันธุ์อะไรเหรอจ๊ะหอนเพราะเพราะเอามาแลกกับตัวในปากพี่เอาป่ะ
เขาสามารถ เล่นคนเดียวได้พูดคนเดียวได้ทั้งเรื่องเลยซึ่งมันน่าทึ่งมากตลอดเวลาแบบ20 นาที30 นาทีนั้นเขาทำได้คนเดียวเลยซึ่งมันเขาเก่งมาก
เดาไม่ได้ครับเพราะว่าเขาจะมี อะไรแปลกๆอยู่เสมอเขา ฮันว่า เขาก็คงทำการบ้านมาเพื่อให้เรื่องเล่าคืนเฝ้าผีเนี่ยต่างจากหนังผีเรื่องอื่น
หนังผีก็ดูมาแล้วแต่ละครเวทีสดๆเนี่ยมีที่ที่เดียวรัชดาลัยเธียเตอร์เรื่องเล่าคืนเฝ้าผีต้องมาดูครับไม่ว่าจะเป็นเอฟเฟกต์เป็นสี่มิติมีกลิ่นมีอะไรด้วยแต่ไม่ต้องบอกเขานะว่ากลิ่นอะไรให้เขามาดูเองมันจะหลอนๆโอ้โหจังหวะตื่นเต้นมันสุดๆสุดยอดมากครับ
คืออย่างคราวแล้วผมพลาดไปทีหนึ่งละแล้วก็โชคดีที่ได้มาดูอีกแต่ว่าผมก็ไม่รู้ถ้าคุณพลาดคราวนี้คราวหน้าคุณจะได้มาดูอีกหรือเปล่าอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มาเสียโอกาสก็อยากให้มาดูกันเพราะว่ารับรองว่าไม่ผิดหวังจริงๆแล้วก็ผมว่าไม่มันไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวจนเด็กวัยรุ่นหรือว่าอะไรดูไม่ได้เพราะว่า มันน่ากลัวแบบหลอนๆแล้วก็แฝงไปกับการที่ซับซ้อนของเรื่องราวทำให้เราติดตามสนุกกลายเป็นนิยายสืบสวนไปได้ด้วยอะไรเงี้ยซึ่งผมคิดว่าเนื้อเรื่องมีหลายแบบแล้วก็มีหลายเรื่องซึ่งน่าสนใจก็ไม่น่าจะพลาดไม่ควรพลาดที่จะมาดู เพราะว่าผมเชื่อว่าใครที่มาดูอะกลับไปต้องคิดถึงเรื่องในหออีกว่าตกลงกลิ่นอะไรตกลงอะไรยังไง แน่นอนใช่ผมก็คิดยังคิดอยู่เลยเนี่ยใช่
คือถ้าเกิดสมมติผมไปบอกว่าดูแล้วอะไรเงี้ยครับเขาจะถามว่าเฮ้ยเป็นไงเล่าให้ฟังหน่อยเรื่องเป็นยังไงบ้างตอนจบเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ ผมอยากจะบอกว่าถึงแม้ว่าจะเล่าจะรู้ตอนจบอะไรก็แล้วแต่แต่มันก็ไม่สนุกเท่ามาดูเอง
และถ้าใครอยากจะสัมผัสประสบการณ์ชวนขนหัวลุกและสนุกสนานไปพร้อมกัน กับละครเวทีเรื่องเล่าคืนเฝ้าผีแล้วก็เปิดแสดงแล้ววันนี้ครับที่โรงละครเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ และในวันเสาร์อาทิตย์นี้3ทุ่มครึ่งคุณจะได้พบกับ The Star Special กับการสรุปเส้นทางการแข่งขันตลอด 6 เดือนที่ผ่านมาของพวกเขาทั้ง 8 คน รวมทั้งเบื้องหลังการทำงานเพลงชิ้นแรกในชีวิตของพวกเขาสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ และขอบคุณสำหรับการติดตาม The Star Highlight และ The Star Daily มาโดยตลอด พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ